ครัวมท.1 จะพาทุกคนไปทานชาบูในสวนกันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าบ้านสวนอบอวนรักค่ะ อยู่ที่ประชาอุทิศซอย 14 เป็นชาบูในสวนที่มีผักให้เราเก็บทานได้เองด้วยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ร่มรื่นมากๆ ทางร้านมีที่นั่งในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ บรรยากาศแบบในสวนด้วยค่ะ เหมาะกับการพาครอบครัวมามากๆค่ะ วันนี้เราสั่งซุปต้มยำน้ำข้นค่ะ แล้วก็ซุปปลาย่างญี่ปุ่น ส่วนเมนูนี้เราสั่งชุดครอบครัวตะลุยสวนค่ะ มีครบมาก มีทั้งหมูสไลด์หมูหมัก แล้วก็พวกอาหารทะเลนะคะ ผักเขาก็มีให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูเห็ดทอด แนะนำเลยค่ะ ส่วนกุ้งดองน้ำปลาไทยเนี่ย บอกเลยว่าแซ่บมากๆ ตำไหลบัวอ่าวไทยจ้า เครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำอัญชันมะนาว น้ำมะตูม นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก แน่นมากๆ ถึงจะดองน้ำปลานะคะ แต่รสชาติกุ้งอ่ะ อมหวานนิดๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเผ็ด เปรี้ยว รสชาติจัดจ้านตัดกันดีมากเลยค่ะ เมนูเห็ดเข็มทองทอดค่ะ นี่เลยค่ะ ไม่อมน้ำมันเลย ทอดมันอร่อยกรอบมาก ตำไหลบัวอ่าวไทยจ้า นี่ค่ะเขาก็จะมีทั้งแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้านะคะไหลบัวกรอบทานกับน้ำยำแซ่บๆอาหารทะเลสดๆดีค่ะ ส่วนในชุดที่เราสั่งมานะคะ หมูนุ่มหมูหมักหมูสามชั้น อร่อยมากค่ะ ติ๊กเนี่ยชอบเลยนะคะคือหมูสามชั้นเส้นใหญ่สไลด์มานุ่มมาก ดูสิคะว่าชิ้นใหญ่แค่ไหน มาชิมกันค่ะที่เนี่ย น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเกี๊ยวค่ะเป็นเกี๊ยวหมู อร่อยค่ะ แต่ระวังร้อนนะ ซุปของทางร้านนะคะซุปต้มยำน้ำข้นอร่อยมากค่ะถึงเครื่องสุดๆทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว ถึงเครื่องจริงๆส่วนซุปน้ำดำเนี่ยเขาจะใส่ปลาย่างนะคะแบบญี่ปุ่นหอมไม่เค็มมากออกหวานนิดๆค่ะ ส่วนหม้อนี้นะคะเป็นน้ำใสค่ะซึ่งเขามีบริการฟรีให้อยู่แล้วนะคะ ดูอาหารทะเลเขาสิคะ กุ้งใหญ่มากปลาหมึกใหญ่มาก แล้วก็หอยใหญ่มากค่ะ เพลินมากๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเข้ากันสุดๆที่นี่เขามีน้ำจิ้มให้2อย่างนะคะเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ใครสนใจนะคะมาทานกันได้ค่ะอยู่ประชาอุทิศซอย 14 นี่เองค่ะอาจจะเข้ามาลึกสักนิดนึงแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนหลุดออกมาต่างจังหวัดเลยค่ะทั้งที่อยู่ในเมืองแท้ๆนะคะ ครั้งหน้าครัวมท.1 จะพาทุกคนไปทานอะไรและที่ไหนติดตามกันนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ครัวมท.1 ด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะ